ผมเกิดความสงสัยแล้วผมก็เลย อยากจะรู้ ผมก็เลยเข้าไปสอบถามน้องดู แค่ความสงสัยเฉยๆ
เข้าไปเองเลยเข้าไปเองเลยเข้าไปถามเองเลยโอ้โห
ใช่ใช่ครับผมน้อง น้องไม่เคยมาชวน นะครับ
น้องไม่เคยชวน
ไม่เคยเลยครับผม
อื
แต่ว่าน้องเคยไปชวนน้องสาวแท้ๆอยู่ครับผม
ม อ่า
แต่ว่าของผมน้องไม่เคยมาชวนครับผม
ค่ะ
แต่ผมก็ได้ดูน้องอยู่เรื่อยๆครับผมใช่
อืม ค่ะ
แล้วทีนี้ ตอนที่ผม เข้าไปหาน้องก็ น้องได้บอกว่า ผมได้พูดคุยกับน้องแล้วผมเก็ตเลยครับวันนั้นว่า แล้วก็ ตื่นเต้นด้วยว่าถ้าเราทำสำเร็จในงานนี้ เราจะได้ อิสรภาพในการใช้ชีวิตเหมือนที่น้องเป็นครับผม คือตอนนั้นน่ะผมไม่ได้มองเรื่องของวิธีการเลยนะครับว่า BUG เนี่ย จะต้องไปขายไหมหรือว่า จะต้องไปชวนคนไหมหรือว่าจะแบบนู่นนี่นั่น ไม่ได้สนใจ แต่ผมมองถึงปลายทางแล้วก็ผลลัพธ์ที่มันจะได้ ครับผม